สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาให้คำแนะนำสำหรับคนที่กำลังเรียน JavaScript อยู่นะครับว่าทำยังไงถึงให้เราเรียนรู้ภาษา JavaScript แล้วไม่ให้เหนื่อยไม่ให้ท้อไปซะก่อนนะครับผมซึ่งวิดีโอนี้สำคัญมากนะครับอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ บ่อยครั้งเลยนะครับที่ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาผมเรื่องของการเรียนรู้ภาษา JavaScript นะครับแล้วหลายคนเนี่ยมักจะมีความเข้าใจผิดนะครับว่าเราจะต้องเรียนรู้นะครับอย่างเช่น Framework หรือว่า Library หรือว่าเครื่องมือที่เราเห็นหรือว่าที่เห็นคนอื่นๆเขาพูดถึงเนี่ยเราจะต้องไปตามทุกตัวหรือว่าไปเรียนรู้มันทุกตัวนะครับทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทุกคนเนี่ยก็คือทุกคนรู้สึกว่าทุกคนเหนื่อยที่จะต้องตามเทคโนโลยีทุกตัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยบางตัวยังเรียนรู้ได้ไม่หมดเลยนะครับก็มันมีตัวใหม่หรือว่ามีคนอื่นพูดถึงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ากลัวจะตกรถนะครับกลัวเรียนรู้ไม่ทันคนอื่นนะครับก็เลยพยายามที่จะไล่ตามเทรนด์ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามจะบอกทุกคนนะครับก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีพื้นฐาน JavaScript แล้วนะครับแล้วทุกคนกำลังอยากจะเริ่มศึกษาพวก Framework นะครับอย่างเช่น React.js Vue.js Angular Svelte อะไรพวกนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายตัวมากนะเพราะว่าในโลกของ JavaScript เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเริ่มต้นฝึกฝนการใช้งาน Framework เนี่ยทุกคนเลือกมาสักตัวหนึ่งนะครับตัวเดียวนะนะฮะแล้วทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าควรเลือกตัวไหนตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่มีตัวไหนดีกว่ากันนะครับมันมีแค่ตัวไหนเหมาะสมหรือว่าที่เราชอบที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากฝึกนะครับแค่นั้นเองนะคือมันจะมาเปรียบเทียบอะไรกันเนี่ยตัวไหนดีกว่าตัวนั้นตัวนี้คือมันไม่ใช่นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญมากคืออย่าพยายามไปเปรียบเทียบ framework ตัวนั้นตัวนี้ภาษาตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับผมอยากให้ทุกคนเลือกตัวที่ทุกคนเออรู้สึกอยากจะลองฝึกเขียนนะครับรู้สึกว่าถ้าเราฝึกตัวเนี้ยเราสามารถไปต่อยอดทางไหนได้บ้างนะครับอย่างเช่นอ่ะทุกคนมีเป้าหมายว่าทุกคนอยากจะไปทำงานในบริษัทนะครับทุกคนก็ไปดูว่าในบริษัทที่ทุกคนจะไปทำเนี่ยเขาเนี่ยรับนักพัฒนาที่มี skill อะไรบ้างอย่างเช่นบางบริษัทก็อาจจะรับคนที่มี skill React.js อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับตรงเนี้ยอ่ะเราเห็นแล้วเรามีเป้าหมายแล้วสมมุติว่าเราอยากจะไปทำงานบริษัทนี้เพราะว่าเขารับ React.js Developer ใช่ไหมครับเราก็เลือกได้เลยเราก็ไปฝึกพื้นฐาน React.js นะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเจ้า React.js ว่ามันมีอะไรบ้างคอนเซปต์แนวคิดพื้นฐานก็พูดง่ายๆว่าให้เราเนี่ยมีความคุ้นเคยมีความเข้าใจแล้วก็รู้พื้นฐานใน Library หรือว่า Framework ตัวนั้นนะครับก็ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือทักษะนะผมพยายามพูดเสมอว่าการเขียนโปรแกรมการเขียนโค้ดเนี่ยมันเป็นทักษะที่จะต้องฝึกนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเรายังไม่มั่นใจ ไม่เข้าใจเรื่องไหนเนี่ยมันก็วิธีแก้ง่ายๆ ก็คือฝึกให้เยอะๆ ฝึกให้บ่อยๆนะครับ เชื่อผมว่าครั้งแรกเนี่ยนะครับมันอาจจะยากแต่มันก็โอเค เพราะว่ามันคือครั้งแรกไงหลายคนเนี่ยจะชอบไปคิดว่าเออในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยภายในครั้งแรกเราจะต้องเข้าใจทันที ซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องนะนะครับถ้าเกิดยังมีความคิดตรงนี้อยู่เนี่ยแสดงว่าทุกคนมี fixed mindset อยู่นะครับถ้าเกิดทุกคนอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นเนี่ยทุกคนห้ามมีความคิดตรงนี้นะฮะทุกคนจะต้องคิดว่าเราสามารถพัฒนาได้นะครับครั้งแรกไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็มาทบทวนครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรเงี้ยนะครับเชื่อผมว่าเดี๋ยวมันจะเข้าใจเองนะครับซึ่งผมก็ทำวิธีนี้นะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นอัจฉริยะนะครับคือต่อให้คนที่เป็นอัจฉริยะอยู่เนี่ยเขาก็เกิดมาไม่ได้เป็นอัจฉริยะเขาก็ต้องฝึกฝนนะครับดังนั้นเราไม่ต้องไปคิดมากนะครับเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะฝึกฝนยังไงให้เราเข้าใจมันเพิ่มขึ้นวันละนิดวันละหน่อยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอยากให้เลือกนะครับ framework สักตัวหนึ่งที่ทุกคนสนใจ แล้วทุกคนเนี่ยมองเห็นว่าเออถ้าทุกคนฝึกทุกคนสามารถไปทำอะไรต่อได้นะครับอาจจะไปรับงานอาจจะไปทำงานในบริษัทอะไรก็ได้นะครับตรงนั้นแหละก็คือไปฝึกให้มันชำนาญเลยนะฮะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับคือเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้หรือว่าเรียนรู้ทุกอย่างได้นะครับผมจะบอกว่าเพียงแค่เราชำนาญภาษาหรือว่า library อะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอะเราก็สามารถที่จะหาเงินได้เรื่อยๆแล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามเทรนด์ตามนั่นตามนี่ไปเรื่อยนะครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนนะฮะอ่ะทีนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีคำถามแล้วก็มีความสงสัยนะว่า แล้วมันควรรู้อะไรบ้างก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มฝึกฝนการใช้ framework อะไรพวกนี้นะฮะจริงๆเนี่ยมันก็คือเป็นพื้นฐานหลักๆของ JavaScript นะครับก็เรื่องการสร้างตัวแปรฟังก์ชันอะไรเงี้ยเออทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะครับไปเรียนรู้กันก็คือจะเป็นในส่วนของ JavaScript อี เอส ซิก นะครับผมอ่ะก็ตรงเนี้ยผมจะมีวิดีโอนะครับที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับก็จะชื่อวิดีโอชื่อว่าพื้นฐาน JavaScript อี เอส ซิก ที่ควรเรียนรู้ก่อนไปเขียน framework นะครับอ่าเนี่ยก็จะมี React Vue Angular อะไรพวกเนี้ยคือมันจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับที่พอเราไปใช้ framework เนี่ยมันจะมีการใช้พวกฟีเจอร์พวกนี้ใน JavaScript นะครับเนี่ยก็มันจะมีอย่างเช่นอ่ะการใช้ let ใช้ const อ่าการใช้ template literal default parameters destructuring object literal arrow function spread and rest operator class อะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องของ JavaScript อี เอส ซิก นะครับ ตรงนี้มันก็จริงๆ มันก็มีหลายเรื่องแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้นะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญเลยก็เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอนี้ไว้ให้นะครับผม ทีเนี้ยหลังจากทุกคนมีพื้นฐาน JavaScript อี เอส ซิก แล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นนะครับเลือก framework ที่ทุกคนอยากจะฝึกฝนได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้มาสรุปปิดท้ายนะครับ ก็คือถ้าทุกคนอยากจะเรียนรู้ภาษา JavaScript ให้ไม่เหนื่อยไม่ท้อไปซะก่อนนะครับ นั่นก็คือ อย่าพยายามเรียนรู้ทุก framework นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกแค่ตัวหนึ่ง ตัวที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเลย เราอยากจะเขียนให้ชำนาญอะไรเงี้ยนะครับ เออ มันจะต้องมาจากแบบจิตใต้สำนึกจิตใจเราเลยว่าเออเราอยากจะทำตัวเนี้ยนะครับ แล้วเราเห็นว่าเราสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆมันก็สามารถเอาไปทำอะไรได้ทุกตัวนะครับ ทุก framework เลย เพราะว่ามันสร้างมาให้นักพัฒนาเอาไปใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ มันก็อยู่ที่เราว่าเออเราชอบตัวไหน เราอยากเลือกตัวไหนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคน stick ไปกับตัวนั้นเลย ก็คือแบบใช้มันฝึกมันให้ชำนาญนะครับ ให้เราเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญใน framework ตัวนั้นเลยนะครับ ตรงนี้มันไม่ผิดนะที่เราจะรู้เพียงแค่ตัวเดียว แล้วทีเนี้ยเราเห็นคนอื่นคุยเรื่อง Vue.js เรื่อง Angular เรื่องอะไรพวกเนี้ย แล้วเราไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเออมันทำอะไร คือจริงๆมันก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเออมันมีความแตกต่างอะไรกันยังไง มันเขียนต่างกันไหมอะไรเงี้ย คือทุกคนก็สามารถที่จะไปลองศึกษาไปลองฝึกฝนตัวอื่นได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนอะนะครับ แต่ยังไงก็ตามคือเราควรจะมีสักตัวหนึ่งตัวที่เราแบบเชี่ยวชาญมากที่สุดอะนะครับ ตรงนี้แหละก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่เหนื่อยที่จะต้องไปตามแบบตัวนั้นตัวนี้อะไรตลอดนะครับ ก็ยังไงอยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้กับทุกคนนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับสำหรับคำแนะนำในวิดีโอนี้นะฮะ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ